สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับใครที่สมัครเข้ามาเรียนภาษาอิตาเลียนออนไลน์กับครูดาวานะคะ นี่คือโลกแห่งการเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนนะคะ เป็นการเรียนรู้ออนไลน์ค่ะ ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ที่เรา มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคอร์สออนไลน์ที่ครูดาวามีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะ ที่ใครก็แล้วแต่นะคะ ที่สมัครเข้ามาเรียนกับครูดาวาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้ว่าครูดาวาอยากให้รู้อะไร นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราอยากให้เรารู้หมายถึงเหมือนอาวุธที่เราพร้อมที่จะไปเรียนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บแล้วเริ่มไปที่บทเรียนที่หนึ่งเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจค่ะ การเรียนภาษาอิตาเลียนก็จะไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนที่เป็นๆมานะคะ เพราะฉะนั้นดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบทำความเข้าใจจำให้ได้ค่ะว่าครูต้องการสื่ออะไรและต้องการให้อะไรกับเราไปนะคะและที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ถามครูได้ตลอดเวลาค่ะ ในห้องเรียนนี้ครูดาวาจะอยู่ดูแลพวกเราทุกคนค่ะ ทุกเวลาเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ ถามเข้ามาได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนต่อไปที่เรื่องของการสรุปเนื้อหานะคะ ว่าในแต่ละบทเนี่ยเราเรียนเราจะต้องเรียนให้รู้ได้อะไรนะคะ ตรงนี้สำคัญมากเพราะมันเป็นการสรุปออกมาแล้วว่าในบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเราเรียนแล้วเราจะต้องได้อะไรและจะต้องให้มันได้ขนาดไหนนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ ถ้าเราผ่านไปแต่ละบทแล้วนะคะ มันจะเหมือนเป็นบันไดนะคะ คือเดินขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอย่าผ่านนะคะ ให้กลับมาดูที่วิดีโออีกครั้งหนึ่งทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามครูได้เลยค่ะ ครูก็อยู่ในห้องนี้ตลอดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูคำนำกันเลยค่ะว่าครูเตรียมอะไรให้พวกเราที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนก่อนที่จะเริ่มเรียนบทที่หนึ่งกันนะคะ ไปได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำนำกันก่อนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นั้นถือว่าเป็นหัวใจหลักนะคะในการเริ่มต้น เราจะต้องมาฟังคำนำให้เข้าใจให้ชัดเจนก่อนนะคะว่าการที่เราจะเริ่มเรียนภาษาอิตาเลียนเนี่ย เราควรที่จะทำความรู้จักกับอะไรยังไงบ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะ เอาล่ะ เราต้องมารู้จักเรื่องของภาษาก่อนสิ่งแรกนะคะ ภาษาที่เรากำลังจะเรียนเนี่ย มันคืออะไรใช่ไหมคะ ภาษาต้องรู้ก่อนว่าภาษาคือเสียงใช่ไหมคะ คำพูดหรือกิริยาที่ใช้สื่อสารทำความเข้าใจระหว่างกัน ซึ่งการสื่อสารกันนั้นต้องอาศัยสี่ทักษะหลักดังนี้เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะ สี่ทักษะในการเรียนภาษา Le quattro competenze นะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ นั่นคือการพูดค่ะ parlare สำคัญเลยนะคะ สอง การฟังค่ะ ascoltare สาม นะคะ ก็คือการอ่าน leggere ค่ะ สี่ ก็คือการเขียน scrivere นะคะ อันนี้คือ สี่ ทักษะหลักเลยนะคะ ในการเรียนภาษาเนี่ย เราจะต้องมีความรู้ความสามารถให้ครบทั้ง สี่ อย่างค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะว่าโอ๊ยแล้วเราจะทำได้ไหม แน่นอนว่าเราทำได้แน่นอน แต่ว่าเราจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ อันนี้เราต้องรู้นั่นเองค่ะ นี่คือเทคนิคและเคล็ดลับเลยนะคะ สำคัญเลยก็คือ สอง ทักษะแรกค่ะ การพูดกับการฟังนะคะ อันนี้สำคัญมาก เราจะต้องอ่าฟังแล้วก็พูดให้ได้ ทั้งพูดทั้งฟังตรงนี้นะคะ ก็คือฟังเยอะๆ แล้วหลังจากนั้นเราต้องหัดพูดค่ะ พูดออกมาเลยค่ะ จะถูกหรือผิดหรือจะออกสำเนียงเพี้ยนหรืออะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้นะคะ ก็เหมือนเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย ก็จะต้องกว่าเขาจะพูดคล่องกว่าเขาจะพูดได้นะคะ ก็ต้องฟังพ่อแม่ผู้ปกครองไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเริ่มพูด เราก็เหมือนกันนะคะ อยากให้ผู้เรียนมีความกล้านะคะในการพูดแล้วก็ฟังเยอะๆนะคะ ฟังจากถ้าหากว่าเราอยู่ที่ประเทศอิตาลีอยู่แล้ว เราก็ฟังสามีเพื่อนสามีหรือเพื่อนของเราข้างนอกเงี้ยนะคะ ฟังเขาพูดภาษาอิตาเลียนเยอะๆค่ะ คราวนี้เราก็มาหัดพูดด้วยนะคะ พูดนี่ก็ต้องหัดพูดค่ะ ลองหัดพูดกับคนใกล้ตัวของเราเลยค่ะ ก็คือแฟนสามีกันนะคะ เนี่ยคือคนใกล้ตัวของเราแม่ย่านะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องหัดพูดค่ะ พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาจะช่วยเราด้วยตรงนี้ ถือว่าจะช่วยเราได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เนาะ เอาล่ะ การพูดการฟังตรงนี้สำคัญมาก ฟังข่าวดูทีวีพวกนี้ก็คือว่าช่วยได้หมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านเนี่ยค่ะ นี่สำคัญมาก เวลาเราออกไปข้างนอก เจอป้ายอะไรนะคะ ลองหัดอ่าน ลองแบบว่าอ่า อ่านแล้วก็ลองแปลดูอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ พอเราเห็นบ่อยๆ เราอ่านบ่อยๆ เราจะเริ่มเขียนละ คราวนี้ตรงนี้เราจะเขียนได้เนาะ อันนี้คือเป็นพื้นฐานนะคะ ทักษะ สี่ ทักษะในการเรียนภาษาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูความแตกต่างค่ะ อันนี้สำคัญอย่างยิ่งไม่เหมือนไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นคือความแตกต่างระหว่างภาษาอิตาเลียนกับภาษาไทยค่ะ อันนี้ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของคำนามนั่นเองค่ะ หรือในภาษาอิตาเลียนเรียกว่า nome นั่นเองเนาะ เขามีการแบ่งเป็นคำนามเพศชายนะคะ ที่เรียกว่า maschile นะคะ แล้วก็จะต้องแบ่งเป็นเพศหญิงอีกนะคะ ก็คือ femminile นั่นเองนะคะ นี่คือจุดเด่นที่เรามองเห็นนะคะ ในภาษาอิตาเลียนเนี่ย เขามีการจัดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เขาเรียกนะคะ เรียกต่าง เรียกว่าไอ้นั่นคือไอ้นี่ ไอ้นั่นคืออะไร อ่ะอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้รถไฟ บ้านนะคะ หมาแมวต้นมงต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จัดให้อยู่ในเพศใดเพศหนึ่งเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเพศชาย หรืออาจจะเป็นเพศหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้อีกว่า อืมคำนามเนี่ยอันไหนเป็นเพศชายเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะคำนามแต่ละเพศเนี่ยนะคะเขายังมีการแบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์ด้วยนะคะ เรามาดูเอกพจน์ก่อนในเพศชายนะคะ ที่เขาเรียกว่า singolare นั่นเองนะคะ อย่างเช่นโต๊ะนะคะ เอกพจน์คืออะไรคะ คืออของสิ่งเดียวคนเดียวหรือสัตว์ตัวเดียวอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มีอันเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอกพจน์เนาะ singolare นั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะในตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีโต๊ะตัวเดียวนะคะ เขาก็จะเรียกว่า tavolo เห็นไหมคะ tavolo เนาะแต่พอมาเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ มีโต๊ะในนี้มีโต๊ะสองตัวใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาก็จะเรียกว่า tavoli นั่นเองนะคะ จาก tavolo เป็น tavoli นะคะ นั่นคือโต๊ะหลายตัวนั่นเอง ถ้าหากว่าเราจะบอกว่าในห้องนี้มีโต๊ะหลายตัว เราก็จะบอกว่าในห้องมี tavoli อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ อันนี้ยังไม่บอกเป็นประโยคภาษาอิตาเลียนนะคะ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆเนาะ เพราะว่าจะบอกรวมๆ เพราะว่าโต๊ะหลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น tavoli แต่ถ้าเราบอกแค่ว่าโต๊ะตัวเดียวก็บอก tavolo นะคะ ไปอย่างนี้นะคะ นี่คือการเปลี่ยนของเขาเนาะ คราวนี้ นอกจากเพศชายแบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์แล้ว เพศหญิงเองก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็แบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์เหมือนกัน ก็คือเอกพจน์ก็คือมีแค่สิ่งเดียว อันเดียวคนเดียวนะคะ อย่างเช่นเก้าอี้ เห็นไหมคะ เก้าอี้นะคะ ในภาษาอิตาเลียนนั้นเขาจัดให้เป็นเพศหญิงค่ะ และเขาก็จะ เรียกว่า sedia เห็นไหมคะ เพศหญิงของเขาเนี่ยส่วนมากจะลงท้ายด้วย r นะคะ ส่วนเพศชายก็ลงท้ายด้วย o เนาะ อันนี้คือพูดถึงในส่วนของเอกพจน์นั่นเองนะคะ sedia นะคะ อันนี้คือเป็นเอกพจน์มีเก้าอี้แค่ตัวเดียวนะคะ แต่พอเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือ plurale ก็คือจะเป็น สิ่งของหรือสัตว์หรือคนนะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งอย่างนั่นเองนะคะ ในที่นี้มีเก้าอี้อยู่ถึงสามตัวเลยค่ะ เก้าอี้ทั้งสามตัวนี้เขาก็จะเรียกว่า sedie นะคะ sedia นั่นเองนะคะ จาก sedia เป็น sedie นะคะ อันนี้คือการเปลี่ยน พจน์นะคะของคำนามนั่นเอง จากเอกพจน์เป็นพหูพจน์เนาะ ก็คือในแต่ละเพศนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความแตกต่างอันที่สองค่ะ ในภาษาอิตาเลียนกับภาษาไทยเรานะคะ นั่นก็คือมีการใช้คำนำหน้านามค่ะ คำนำหน้านามในภาษาอิตาเลียนเรียกว่า articoli นั่นเองนะคะ คำนำหน้านามเขายังเขาก็แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่า นามนี่มีทั้งเพศชายเพศหญิง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคำนำหน้านามที่อยู่ในของเพศชายแล้วก็เพศหญิงใช่ไหมคะอ้าวเรามาดูกันค่ะ เพศชายนะคะเขาก็แบ่งเป็นคำนำหน้านาม แบบมีสองแบบเหมือนกันนะคะ นั่นคือแบบเจาะจงกับแบบไม่เจาะจงเนาะ มาดูแบบเจาะจงก่อนนะคะ interminativo แบบเจาะจงก็คือ เขาก็จะใส่เป็น il tavolo นะคะ เห็นไหมคะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นคำว่า tavolo หมายถึงโต๊ะตัวเดียวใช่ไหม ตอนนี้ใส่คำนำหน้านามเพื่อเจาะจงว่าเนี่ยโต๊ะเนี่ยแหละค่ะ โต๊ะตัวนี้แหละนะคะ ก็คือ il tavolo il tavolo นะคะ คราวนี้มาดูแบบไม่เจาะจงบ้างนะคะ ว่ามันคืออะไร อ้าว นี่คือโต๊ะตัวนี้นะคะ เขาก็จะใส่เป็น ul tavolo นะคะ ul tavolo นี่ก็คือคำนำหน้านามแบบไม่เจาะจงนะคะ จะเห็นว่าคำว่า il กับคำว่า un นั่นก็คือ articolo หรือ articoli นั่นเองนะคะ คือคำนำหน้านามเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นคำนำหน้านามเพศชายนั่นเองค่ะ อ้าว คราวนี้เรามาดูเพศหญิงบ้างนะคะ เขาก็มีคำนำหน้านามเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็แบ่งเหมือนเพศชายเลยค่ะ คือแบบเจาะจงกับแบบไม่เจาะจงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแบบเจาะจงก่อนนะคะ นั่นก็คือคำว่าเก้าอี้เมื่อกี้เราเห็นคำว่า sedia ใช่ไหมคะ พอมีคำนำหน้านามแบบเจาะจงเขาก็ใส่ la เข้าไปนะคะ อันนี้คือคำนำหน้านามของเพศหญิงก็จะเป็น la sedia นั่นเองนะคะ พอเป็นแบบไม่เจาะจงล่ะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย เรามาดูซิ นั่นก็คือจาก una sedia นะคะ una sedia ก็คือเก้าอี้ตัวหนึ่งเลยนะคะ จะเห็นว่าคำนำหน้านามในเพศหญิงนะคะ ก็คือ la กับ una นะคะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นแบบเจาะจงกับไม่เจาะจงนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เรียนกันอีกทีนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าคำนำหน้านามนี้ไปเกี่ยวโยงกับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนแล้วก็จะต้องจำให้ได้นั่นเองนะคะ เอาต่อไปเลยค่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่านะคะ มีแน่นอนค่ะ นั่นคือตัวที่สามคือการใช้คำกริยานะคะ ต้องมีการผันใช้ตามบุรุษสรรพนามต่างๆนะคะ บุรุษสรรพนามนั่นก็คือ io tu lui lei noi voi loro นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะคะว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้ก็คือจะต้องมีการผันนะคะ เราจะนำมาใช้แบบตรงๆไม่ได้ จะต้องมีการผันให้ให้ตรงกับบุรุษต่างๆเนาะ ตามนี้นะคะ อันที่สี่เลยนะคะก็คือมีเรื่องของการนะคะ เรื่องของ tense เหมือนในภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ ในการใช้คำกริยานะคะ ซึ่งเขามีถึงเจ็ดรูปแบบด้วยกันนะคะ แล้วในเจ็ดรูปแบบนี้เขายังมี ยี่สิบเอ็ด การย่อยๆเข้าไปอีกนะคะ